ครับวันนี้ก็จัดส่งนะครับ รอบแรก รอบแรกนะครับขั้นแรกนะครับของวันนี้นะครับ ดินปลูกหนุ่มนอนนา สวดหมู่กู้คือเขาครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวไปส่งดินกันก่อนครับบัดนี้ ครับ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมส่งอีกครับ วันนี้นะครับ รอบที่สอง เบิร์ดแองแซงครับพี่น้องวันนี้ อันนี้ก็ขึ้นเต็มลำนะครับ รอบสองนี่ไปที่อำเภอ กุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ตัวทีมงานนะครับบาวแบง กำลังขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็น ตั้งที่อะไรนี่เจ็ดร้อยนะครับ เต็มรถกับพันหนึ่งนะครับ เอาเฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้นบาทนี้ ครับวันนี้ก็รอบสองนะครับ พี่น้องครับนี่ก็อยู่อำเภอกุดชุ่มครับคำมืดตื่นตาครับพึ่งมาหอดเพิ่นครับ เสียลงของแล้วครับบัดนี้เอา พี่น้องลงของครับเดี๋ยวสิได้กลับบ้านดึกครับช่วงนี้งานหลายฟ้าวฟ้าวครับฟ้าวน้ำออเดอร์ ร้อยครับ เกือบสองทุ่มครับ น้อง ว่าธรรมดา
เอา
สัวสิแล้วงานเอาแบงค์เดี๋ยวเก็บของขึ้นห้อง
เก็บเก็บของไว้อย่างที่จะลงต่ออยู่
อ๋อนี่นะครับ ผู้ใดสนใจก็มาได้ครับร้านประกรณ์พันธุ์ไม้นะครับอยู่อำเภอกุดชุ่มนะครับ อ่าขายดินปลูกนมนอนนานี่นะครับ ฝากให้ด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ